สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้มาเจอกับผมอีกแล้วนะครับกับช่องไทยสุรินทร์กินแซบๆนะครับ วันนี้ผมจะพามาทำน้ำตาลไอซิ่งนะครับ เพราะว่ามีคนขอมาตั้งนานแล้วเนาะแต่ว่าทีเนี้ยผมยังไม่ยังไม่มีเวลาทำให้นะครับ ผมจะมา พามาทำน้ำตาลไอซิ่งใช้เองนะครับ แบบไม่ต้องซื้อเนาะก็ส่วนผสมก็จะมีอยู่สองอย่างแค่นี้นะครับ ก็จะเป็นแป้งมันแล้วก็ อ่าน้ำตาลทรายนะครับ ใช้แค่นี้นะ ใครไม่มีแป้งมันสามารถใช้เป็นแป้งข้าวโพดแทนได้นะครับ อัตราส่วนผมจะใช้แบบนี้นะ ใช้ช้อนกลางเหมือนเดิมนะครับ ตัวแป้งมันใช้แบบนี้ประมาณนี้นะครับ ผมใช้ทั้งหมดอยู่สี่ช้อนนะ สี่ช้อน น้ำตาลทราย ผมใช้ทั้งหมดสิบช้อนนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ ผมทำนิดเดียวเนาะ ก็อัตราส่วนก็จะประมาณนี้ ถ้าใครจะทำเยอะสามารถคูณอัตราส่วนได้เลยนะครับ แล้วแล้วที่สำคัญก็จะมีตัวเครื่องปั่นนะครับ ใครไม่มีเครื่องปั่นสามารถใช้ครกหินนะครับ ในการบดได้ แต่ว่าครกหินต้องมั่นใจนะ ว่าไม่มีพวกอ่า กลิ่นพริกกลิ่นอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก็ ลุยเลยนะครับ มาเดี๋ยวเรามาลงมือทำกันเลยนะครับ ครับเพื่อนๆขั้นตอนอ่า ขั้นตอนการทำนะครับ ผมก็จะมีเครื่องปั่นนะ แล้วก็ทีเนี้ย ถอดมาก่อน ใครมีเครื่องปั่นเป็นเครื่องปั่นน้ำผลไม้ก็ได้นะครับ เป็นเครื่องปั่นอ่าสมูทตี้อย่างนี้ก็ได้นะครับ แต่ว่าจะ อ่าใส่ได้ทีละนิดเดียวเนาะ อันนี้มันตัวใหญ่นะครับ มันใช้ได้เยอะ ผมจะใส่น้ำตาลลงไปเลยนะครับ หมดเลย มันก็จะปิดฝานะครับ อันนี้จะเสียงดังหน่อยนะ มันก็จะกด เห็นไหม โอเคเพื่อนๆก็จะได้แล้วเนาะ เดี๋ยวผมขอดูก่อน เดี๋ยวจะให้ดูควันขโมงโฉงเฉงเลย นี่ถ้าใช้เครื่องปั่นนะครับ มันก็จะสะดวกสบาย จะเป็นผงแบบละเอียดเลยนะ ก็จะได้น้ำตาลที่เราไปไปปั่นเมื่อกี้เนาะ ก็จะเป็นผงประมาณนี้เลยนะครับ ผงละเอียดเลยนะครับ ประมาณนี้ ไม่ต้องเอาละเอียดมาก เอาประมาณนี้นะครับ โอเค เดี๋ยวเราไปดูขั้นตอนต่อไปกันเลยนะครับ ครับเพื่อนๆขั้นตอนต่อไปนะครับ เราก็จะไปดูในส่วนของแป้งมันกันนะครับ ผมจะเปิดไฟประมาณนี้นะ เปิดไฟอ่อนๆเลยนะครับ ประมาณนี้นะครับ แล้วก็ใช้กระทะ จากนั้นผมก็จะนำแป้งมันของเรานะครับ ลงไปผัดนะ ให้แป้งมันสุก ถ้าใครไม่ผัดก็สามารถใช้ได้เลยนะครับ แต่ทีนี้ผมจะทำเป็นสูตรนี้เนาะ ผมก็ทำการ คนๆผัดๆไปเลยนะครับ เปิดไฟ อ่อนๆประมาณนี้นะ ไม่ต้องใช้ไฟแรงนะครับ เดี๋ยวแป้งไหม้ ก็จะประมาณนี้ ถ้าแป้งสุกมันก็จะสังเกตง่ายๆนะครับ มันก็จะไม่จับกันเป็นก้อนเนาะ มันก็จะเป็นร่วนๆนะครับ ก็เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ ว่าวิธีการสังเกตว่าแป้งสุกไหมนะครับ มายังไง ครับเพื่อนๆผมใช้เวลาในในการผัดแป้งก็ก็จะประมาณ หนึ่งถึงสอง นาทีประมาณนี้นะครับ แล้วแป้งของเราก็จะมีความ ร่วนแล้วก็แห้งขึ้นนะครับ ก็ถือว่าประมาณนี้ก็ถือว่าใช้ได้นะ จากนั้นเราก็ปิดแก๊สเลยนะครับ พอปิดแก๊สเสร็จนะครับ เพื่อนๆก็คนต่อไปนะครับ เพื่อให้มันคลายความร้อนนิดนึงนะครับ ให้มันเย็นเย็นตัวลงนิดนึงนะครับ เดี๋ยวเราจะไปผสมรวมกันกับตัวน้ำตาลที่เราเอาไปปั่นนะครับ เห็นไหม มันจะ มีความแห้งนะครับ แล้วก็ร่วนๆขึ้น เดี๋ยวเราพักให้เย็นก่อนเนาะ เดี๋ยวเราไปดูขั้นตอนต่อไปนะครับ อ่า เราก็นำตัวแป้งที่เราผัดได้นะครับ มาพักไว้ในถ้วยก่อนเนาะ ถ้าอยู่ในกระทะเนี่ยมันจะร้อนไปเรื่อยๆนะครับ ต้องพักแบบให้เย็นสนิทเลยนะเพื่อนๆ ไม่ต้องให้มีความร้อนนะ เดี๋ยวพอเวลาไปผสมกับน้ำตาลของเราเดี๋ยวมันจะมีความชื้นนะครับ มันจะละลายเนาะ น้ำตาลเราจะละลาย โอเค ก็พักให้เย็นเลยนะครับ เดี๋ยวเรา ค่อยกลับมาดูกันนะ โอเคครับเพื่อนๆ พออ่าตัวแป้งของเรามันเย็นสนิทแล้วเนาะ เดี๋ยวเรามาผสมรวมกันกับน้ำตาลเลยนะครับ ตัวน้ำตาลตรงนี้นะครับ ที่ผมปั่นไว้เนาะ ตั้งแต่ก่อนหน้านู้นนะครับ เนี่ย มันก็จะเป็นละเอียดแบบนี้เลยนะครับ เราก็ใส่ตัวแป้งมันที่เราผัด กับความร้อนเนาะลงไป ใส่ไปหมดเลย แล้วก็คนให้เข้ากันครับ ใครจะนำไปปั่นอีกรอบนึงก็ได้นะ แต่ผมไม่ปั่นนะผมจะคนเข้ากันแบบเนี้ย ที่ผมนำไปผัดเพราะว่าอยากให้แป้งมันสุกนะพอเวลาเราเอาไปโรยหน้าขนมอย่างเงี้ย เราจะมั่นใจนะครับว่าเราไม่ได้กินแป้งดิบเนาะ ก็จะประมาณนี้ บางบางคนเขาจะไม่นำไปผัดเหมือนผมนะ เขาจะใส่ไปเลยนะครับ แต่ผมผัดเนาะ ก็ ความสบายใจของเรานะครับ เราทำเองเนาะ เราก็ ก็จะได้ประมาณนี้นะครับ คน เสร็จแล้ว โอ้เนื้อเนียนมากเลย ก็จะเป็นแบบนี้นะครับ แค่นี้นะครับ ก็เสร็จแล้ว เราสามารถเอาไปทำเป็นขนมแล้วก็หรือเอาไปโรยหน้าขนมก็ได้นะครับ เสร็จแล้ว แล้วก็เราก็หาตัว กล่องหรือว่า ภาชนะใส่เก็บไว้นะครับ ไว้ใช้แบบนานๆได้เลยนะครับ ไม่ต้องไปซื้อ นะครับ ทำเอง อันนี้ก็เยอะอยู่นะ ผมทำปริมาณขนาดทำนิดเดียวเนี่ย ยังได้เยอะเลย ถ้าใครอยากทำเยอะกว่านี้ก็คูณสูตรเอาเลยนะครับ นี่ เสร็จแล้วครับไอซิ่ง น้ำตาลไอซิ่งทำเองด้วยส่วนผสมแค่สองอย่างนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามแล้วก็กด subscribe ให้ผมด้วยนะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ ไปละครับ สวัสดีครับ